ไปทำอะไรมาลูกสูบโยกขนาดนี้แล้วก็ติดขนาดนี้นะครับ ตัวนี้ปล่อยน้ำมันเครื่องแห้งลูกสูบติดนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดด้วยน็อตตัวนี้ แล้วก็ปากกาแบบนี้ครับ แกนโช้คโยกแบบนี้ แล้วก็แปรงลวดแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นครับใส่น็อตตัวนี้แล้วก็ลูกสูบตัวนี้ทิ้งอยู่แล้วครับ เราก็จับชนกับปากกาอีกด้านหนึ่งแล้วก็ใส่ตัวน็อตเข้าไปครับ แล้วก็กดเข้าไปแบบนี้ครับ กดเข้าไปเรื่อยๆครับ เห็นไหมฮะ จะเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้ ในการที่จะดัดเข้าไปถ้าแรงเราสุดแล้ว เราก็จะงัดนิดนึงครับ มันจะดังเลยฮะ มันจะลั่นโป๊กหนึ่งแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะอัดเข้าไปครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราใช้แกนโช้คนะครับ เป็นตัวช่วยในการกดนะฮะ กดเข้าไปแบบนี้ครับ มันจะค่อยๆเลื่อนออกไปแบบนี้ครับ เลื่อนไปจนกว่าอีกฝั่งหนึ่งจะชนกับตัวปากกานะครับ ตัวนี้จะชนแล้ว เราก็ถอดออกมาครับ พอถอดออกมาเสร็จเรียบร้อยครับ เราก็ใช้แปรงลวดที่มีรูอยู่ที่ด้ามนะครับลองไปแบบนี้เพื่อเป็นช่องว่างให้สลักนะครับ มันหลุดออกไป เราก็อัดเข้าไปแบบนี้ครับ อัดเข้าไปเรื่อยๆครับ มันจะเข้าไปแบบนี้จนกว่าจะทะลุครับ แล้วก็พอทะลุปุ๊บจับแบบนี้ก็หลุดออกมาครับ เราก็คลายออกมา ก็ออกมาเป็นอันสำเร็จแบบนี้ง่าย ๆ แบบนี้ครับ อันนี้ก็คือลูกสูบนะครับ ก็ร้าวแตกไปต้องเปลี่ยนใหม่แต่ก้านใช้ได้ครับ ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันคลิปต่อไปครับ